ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
วัดราษฎร์นิยมธรรม จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองห้าหกสี่ ที่วัดราษฎร์นิยมธรรม วัดคลองสี่ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี สมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดราษฎร์นิยมธรรม ร่วมกับคณะกรรมการไวยาวัจกร และพุทธศาสนิกชน ชาวชุมชนคลองสี่ จัดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองห้าหกสี่ ขึ้น โดยมีนางละมูลขาวสบาย และบุตรธิดาครอบครัวขาวสบาย พร้อมด้วยหน่วยงานราชการกลุ่มผู้นำชุมชน และพ่อค้าประชาชน ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ แห่องค์กฐินและถวายผ้ากฐิน จัดตั้งโรงทานถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์วัดราษฎร์นิยมธรรม จำนวน ยี่สิบห้า รูป เนื่องในโอกาสประเพณีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองห้าหกสี่ โดยมีพระครูสถิตปุญญานุวัฒน์พ่อบุญเอิบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เจริญพระพุทธมนต์ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับหลักสำคัญในพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองห้าหกสี่ วัดราษฎร์นิยมธรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสงเคราะห์พระภิกษุที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสให้ได้รับอานิสงส์ตามพุทธบัญญัติ เป็นการเทิดทูนพระพุทธบัญญัติเรื่องกฐินให้คงอยู่สืบไป นับได้ว่าบูชาพระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติบูชาส่วนหนึ่ง อีกทั้งเป็นการสืบทอดประเพณีกฐินทานไม่ให้เสื่อมสลายไปจากวัฒนธรรมประเพณีของคนไทย ซึ่งบรรพบุรุษนำสืบต่อกันมามิขาดสาย
แม่บ้านนั้นก็นะครับที่ มาแล้วทำงานหนักอะไรไม่ได้นะครับก็จะให้ ทำอาหารนะครับซึ่งตั้งชื่อองค์หลวงพ่อว่ารุ่นแม่ครัว ครับท่านที่มีความ ก็ขอเชิญเลยนะครับทางด้านนี้นะครับทางด้าน ทางด้านนี้บางทีบางท่านนั้นเดินทางมาแต่ก็ไม่รู้
ไข่ค่ะ ไข่ไม่ได้ต้มนะ
สาธุจ้าอนุโมทนาบุญด้วยจ้า
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด